จากราคาสินค้าบริโภคที่มีปริมาณสูงมากขึ้น จึงทำให้คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ หรือกกร.ได้ออกมาประกาศราคาจำหน่ายปลีกของหมูเนื้อแดง เนื้อสะโพก เนื้อไหล่ ให้อยู่ที่กิโลกรัมละไม่เกิน 110 บาท เราลองไปฟังความคิดเห็นของแม่ค้าและผู้บริโภคกันว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร
คะ
ที่กรมพาณิชย์เนี่ยเขาจะมีการคุมราคาเนื้อหมูให้อยู่ในกิโลละ110 บาทเนี่ยได้มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ตอนเนี้ยมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ยนี่มันไม่พอกัน
คือเรารับมากิโลละเท่าไหร่คะ
อย่างส่ง100มาเนี่ยต้นทุน100แล้วเรามาขาย110แล้วอย่างค่าน้ำแข็งเราต้องเสียค่าเบี้ยใบ้ล่ะค่าตลาดล่ะ ใช่ไหมเรามันไม่ได้ขายมากมายขายนิดๆหน่อยๆถ้าตลาดมีคนเยอะแล้วเราขายส่งอย่างนั้นโอเคนะโลนึงได้สัก5 บาทก็ยังดีแต่นี่มันขายได้แค่ หมูครึ่งตัวหรือว่าหมูน้อยเนี่ยตลาดนี่มันก็จะ ไปไม่รอดอยู่แล้ว
คุณพี่คะไม่ทราบว่าราคาเนื้อหมูในปัจจุบันเนี่ยคุณพี่คิดว่ามันมีราคาประมาณไหนคะ
ที่พี่ซื้อมาตอนนี้ก็โลละ130
อ๋อ
แต่อยากให้มันน้อยกว่านี้หน่อย
ก็ถ้าเกิดว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาคุมเข้มในราคา110 บาทพี่ว่ามันจะโอเคและมีประโยชน์ต่อตัวพี่มาก
ก็ดีกว่าตอนนี้นะ
เพราะว่าอะไร
มันจะลด เงินลงไปอีก20
อืม
ก็ยังดี
งั้นอยากให้พี่ฝากอะไรถึงรัฐบาลในช่วยกันเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาพวกนี้
คือว่าอยากให้ช่วยประคองการ ใช้จ่ายของตลาดเนี่ยแบบว่าให้คงที่ ห้ามขึ้นมากเกินไปเพราะคน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี เงินเดือนหรือว่าไม่ค่อยมีงานทำเยอะเท่าไหร่
ทำกับข้าวขายเนี่ยป้าซื้อมาในกิโลละเท่าไหร่
120
แล้วป้าเอามาตักขายข้าวแกงเป็นถุงเนี่ยถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละ30
และปริมาณเนื้อหมูเนี่ยป้าให้เขาได้
ก็เหมือนเดิมไม่ได้ลดลงบางทีเผลอๆบางถุงยังมากกว่าเลย
แล้วเราได้กำไรเหรอะคะ
มันก็คงได้กันเนี่ยน้อยอ่ะ
อืม แล้วทำไมป้าไม่เพิ่มราคา
เพิ่มไม่ได้หรอกแค่นี้30กว่าคนกินก็แย่แล้วแต่บางเจ้าก็เพิ่มเป็น40ก็มีแต่เราไม่ได้เพิ่ม
ตกถุงหนึ่งแล้วได้กำไรประมาณกี่บาท
โอ้โหไม่เคยมาหารเลยไม่เคยมาบวกลบเลย
คุณลุงคะในการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณลุง ขายในราคาเท่าไหร่เอ่ย
30 35พิเศษ40
เราขายเท่าเดิมไหมจากที่ราคาเนื้อหมูขึ้นเนี่ย
ขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นราคา
ขึ้นราคานิดหน่อย
แล้วปริมาณ
ปริมาณก็คงเดิมคงที่
ให้ปริมาณเนื้อหมูเท่าเดิมไหมเท่าเดิมใช่ไหมแล้วคือเราควรยังไงเราแบบว่าอยากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
ครับผม อยากให้แก้ไขค่าครองชีพค่าบริโภคพวกบริโภคพวก พ่อค้าแม่ค้าพวก ให้มันของถูกลงนิดหน่อย
แต่ว่าเขามีการ แบบให้พ่อค้าแม่ค้าได้พบปะกันโดยที่แบบพ่อค้าคนกลางเนี่ยคุณว่าดีไหมคะ
ก็ดีอ่ะ
ดียังไงบ้างคะ
ก็ดีจะได้ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง จะได้ไม่ต้องผ่าน
แล้วลุงคิดว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นเราจะซื้อเนื้อหมูได้ในราคาถูกลงไหม
ก็ถูกนะก็ถูกแน่นอน ก็
ปัญหาเนื้อหมูที่มีราคาแพงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกิดมาจากพ่อค้าคนกลางหรือยี่ปั๊ว ชุตินาฏ พงษ์ทองวัฒนา PP News รายงาน